สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสามตัวแตกนะครับอสารคามศูนย์หกเก้านะครับท่านผู้ชมสามตัวแตกพี่น้องนะครับอาจารย์สังเก้าศูนย์ตรงๆนะครับผมเข่าหลายสำนักพี่น้องความฝันบ่าวเท่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับพี่สาวบ่าวเท่าเก้าศูนย์ตรงๆเจลอตเตอรี่กะเก้าศูนย์ตรงๆฝันว่างูโอ้เข่าหลายสำนักท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวนะครับพาไปบ้านเจลอตเตอรี่ไปถามเจลอตเตอรี่นำกันมื้อนี้มาดามเพิ่นกับมาลุ้นนำนะครับท่านผู้ชมมาลุ้นรางวัลนำนะครับผมดีใจนะครับกับผู้ถูกรางวัลนะครับผมเข่าหลายสำนักเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะมาสรุปให้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปบ้านเจลอตเตอรี่ไปถามความรู้สึกเพิ่นก่อนคือฝันคักฝันแน่แท้เลขทะเบียนเพิ่นที่งูตัดหน้ารถนะครับหกห้าเก้าศูนย์พี่น้องสลับกันนะครับสี่ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งอ่ะรางวัลที่หนึ่งห้าหกเก้าศูนย์โอ้ฝันแม่นคักงูตัดหน้ารถโอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่านะครับลุ้นระทึก <laughs> มาดามเนี่ยครับรถมาดามมาดามเพิ่นมาลุ้นนำงวดนี้งวดที่สองแล้วที่เพิ่นมาลุ้นนำนะครับ <coughs> เอาเดี๋ยวพาไปถามเจนำกันนะครับผมเป็นจังไดเจลอตเตอรี่นะครับเออมาลุ้นรางวัลน้ำโมมาลุ้นไทยๆ
เล่าละ
ปาด
เลขว่ากา
อ่านี่ครับท่านผู้ชมเบิงทะเบียนรถเจเพิ่น
เป็นนั้นสมฝันเนาะ
เจเพิ่นฝันคักงูตัดหน้ารถโตกใจพร้อมเจจักจะเบรกจักจะเหยียบคันเร่งคนห้องสนั่นห้องอีหลี
เอาเขาได้ตัดเก้าศูนย์เบาๆ
ตัดให้แล้วนะครับเพราะว่างูเอามาดามมานั่งพี่มานั่ง
เอา
นั่งน้ำกัน
เป็นยังไงมาดามเพิ่นกระโชกกับหมาเอามาดามมาพี่เออ
มาดามมาโซ่ จังมาบรรจมให้เจ้อยู่นี่เจ้คือมาถือว่าสั้น
เออเจก็ว่าเอาได้เจน่ะ
เออ เจมื้อเช้านี่เพิ่นสรุปเพิ่นบอกให้ เอฟ ซี เพิ่นมักมักเก้าหกกับห้าศูนย์จังไดมักแต่ห้าศูนย์
เออห้าศูนย์กับซื้อน้ำเบาเถาเห็ดปันเห็นเบาเถา
เอาเจเจเพิ่นน่ะก็บ่ค่อยนั้นลอตเตอรี่เอาตัวใดไปหกศูนย์
เอาหก
เอาศูนย์หก
เอาบอศูนย์หก
เอาแต่ศูนย์หก
เก้าศูนย์หกความนี้
โอ้
อันถามว่าอันก็เลยอันนั่นโอกยามันถอดว่าเป็นหยังเอฟซีถือกระดีใจนะว่าเป็นหยัง
อืม เอ่อท่านผู้ชม คนนะครับเห็นเห็นผู้นั่งอยู่ตรงกลางมาท่านผู้ชมนะเออ
บ่ซื้อน้ำมูนี่
แม่หมูเราว่าเอาน้ำหมูหรอก
เอาบ่เอาน้ำเอ
มันเป็นความฝันเพิ่น
ว่า
นี่มาดมาดามโซ่โซ่ไป
เออ บ่เอาน้ำบ่าวเฒ่าดิบ่าวเฒ่าก็บอกคนอยู่พี่น้อง
เก้าศูนย์
แอดมินแม่หมูเนี่ย
แม่หมูที่ทุนบ่หลาย
ไปน้ำกันหลานไปน้ำกันกับลุงนี่บ่บ่ติคือกันเด้
ไปน้ำกันเด้อ
ว่าไปน้ำกันเนี่ย
นะมัก
เอายังไงลูก
มักบ่มักเออ
หมูแบบน้ำแดงขวดใหญ่ไหม
ปาด
คันออก
มาดามลอตเตอรี่เก้าศูนย์ตั้งหลาย
นั่นล่ะคันออกข้างล่างนั่นโอ้ยเบาเถ่าเจ้า
โอ้ รุ่นกับมาดามอยู่ว่าเป็นเลขหกหรือเลขเก้า
เนาะคันเลขของห้องบ่ได้ซื้อแล้ว
อืม
โอ้ยเบาเถ่าไปเลี้ยง
เออ
แต่ว่าคนที่
เด้อ
คนที่เขา
สิเหลืออยู่ประมาณพันหนึ่งนี่ล่ะค่าเลขน่ะ
ของไผมาดามบ่
ของข่อยนี่ล่ะเจ้าต้องไปเลี้ยงข่อยเลยเนาะแม่หมูเนาะ
เมื่อนี้คันเพิ่นมาไว้ไว้จะพามาดามไปกินข้าวอยู่ร้านนี่เพิ่นมาเพิ่นมานั่นพี่น้อง
มื้อหน้ามื้อหน้าเอาจังไป
อืมมื้อหน้ามื้อหน้า
เด้อ
โอ้มาดะเลขมาดามกับเก้าสามกับสามศูนย์เนาะอืม
บ่เขาเลยบ่เขาเลย
เอาเจเพิ่นก็ขายของท่านผู้ชม
หมู่บ่ให้เลยงวดนี้
เจเพิ่นเสียดายคักป๊าดจังมาเจ
หมู่บ่เขาเลย
เจ้าฝันในคักปานนั้นเจ้าคือเอ
บ่ บ่ซื้อ
เออ
แล้วจะเบ้าแล้วไปที่ไห้เบ้าเถ่าจะเบ้า
เออ
ไปจากไห้
เจ้ลอตเตอรี่ก็คือกันแล้วก็แม่หมูนั่น
เออ
แม่หมูคือกันเว้า
ต้องเว้าเลย
ไง
มากข่อยข่อยเอ็นข่อย
ขนาดเจ้าของ
เอา
แต่ว่าเป็นหยังดอกข่อยบ่เสียใจพอแต่ละครั้งทุก
ฝัน
จังหวะเจนี่ฝันมาเล่าเล่าให้ฟังคักคักกระตัดให้พร้อมนี้
ครั้งที่
เออ
เจ ตัดหน้ารถทะเบียนรถเล่ากะ
สามสิบกับสี่สิบ
แม่นเนาะ
หกห้าเก้าศูนย์
แล้ว เนาะ
ตรงเป๊ะเลยทะเบียนเรา
เห็นบ่
เจ็ดสิบ
เก้าศูนย์
แปดสิบเก้าสิบ
งูตัวใหญ่พร้อม
แม่น
ในความฝันอ่ะเพิ่นว่าฝันว่าได้ไปทำบุญพากันไปทำบุญกับบ่าวเฒ่า
เนาะ
ไปทำบุญแม่นบ่เจในความฝันน่ะฝันว่าไปทำบุญ
แม่นเมื่อนั้นจักไปหยังกันไปกับบ่าวเฒ่าไปทำบุญขากลับ
อืม อ่า อ่า
บัดนี้เจ๊บ่าวเฒ่านี่ปกติขั้นนี้รถเพิ่นจะบ่ขับของไผจะเบาคำเก่าดิเพิ่นบ่ขับรถมิแต่เจ๊ขับรถ
อ่า อ่า อ่า
จ้ะ
บัดนี้รถก็ตัดมาเบรกเกอร์ตกใจห้องกันเบิด
อ่า
งูโตทั้งพี่
แม่แม่นล่ะ
อ่างูตัดหนาตัวใหญ่เล่นบ่
เออ
ลาบัดเจว่าศูนย์ให้บ่าวเฒ่าอีหยัง
ศูนย์ศูนย์เอารถเฮาไปจอดไว้เฮียนเจ้าของไม่ได้รับอนุญาต
อ่า นั่น แล้วว่าข่อยคือมาศูนย์ให้เจ้าคักแค่บ่าวเฒ่า
เออ
เออ
คือว่าเลขบ่าวเฒ่ากับเก้าศูนย์อยู่แล้วบ่แล้วว่าบัด
เออ
แม่น
เอ้าจังไดรถเล่าคือไปจอดอยู่เฮียนเจ้าไอ้
เออ
โอ้น่ะ
เฮียนบ่าวเฒ่าเจ้าว่าเจ้าคือมาเอารถข่อยไป
เออข่อยศูนย์ให้บ่าวเฒ่ารถข่อยบ่เห็นมันไปจอดอยู่เฮียน
เออ
เออ
บ่าวเฒ่า
เออ
เอาคิดได้จังไดเอา
เออ เล่าเลยว่าศูนย์ให้บ่าวเฒ่าพร้อม
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเจ๊บ่เสียใจดอกค่ะ เอฟซีถือก็คือดีใจน้ำเพิ่นยกมือ
อืม ดีใจเนาะ
นครพนมนครพนมกับเขา
สาธุ เห็นบ่
เอ้าถ้าจับเพิ่นก็ไว้เด้
หึ
เออ
เพิ่นให้เด่นมากเก้าร่องศูนย์มันมา
เออ
นั่นแหละ
ถ้าเก้าศูนย์เพิ่นก็ย่ำโยธามักกระจับเอา
จับเอาก็เป็นใช่ไหมจับจับจับคู่
เออเลข เอามาดามเพิ่นก็เว้าตรงๆนี่เลขเพิ่นนี่ เอฟ ซี คือว่ามาแตะตกเก่าเพิ่นก็บอกเจลอตเตอรี่ไว้แล้วว่า
มาได้เก่าเนาะ
เลขเพิ่นมีเก้ามีศูนย์มีห้ามีเจ็ดสี่โตนี่แต่ละงวด
แม่น
แมน
เพิ่นว่าปีนี้ จะมาทั้งปีเพิ่นบอกเลย
ทั้งปีเพิ่นบอกจังได
อ่าเพิ่นเพิ่นบอกมาเลย
อ้อ
อืม
ยังว่าเจ๊กะกะบ่เป็นหยัง เอฟ ซี ถือก็ดีใจน้ำเจ๊บ่ถือก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเจ๊มันสายลุยอยู่แล้ว
อ่า เบิ่งพี่น้อง
จนหน้าดำคล้ำเครียด
เดี๋ยว
เออ
อ้าวแม่หมูกับไข่
อืมเออทั้งหมดกับเงียตกท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบ้าเบ้าทำไปซื้อหมูมาย่าง
แม่หมูเนี่ย
เสือร้องไห้
อ่าเอาอยู่กินข้าวน้ำกันก่อนบ่
เฮ้ยสิไปหดสวน
เออรถสวนมันเออเอามาเมื่อหลังเมื่อหลังจังมา
เมื่อหนา
เมื่อหลัง
เออมื่อหน้า
เมื่อหนาเออ
อากาศตีตะเวนเว้น
เออ
จ้า
ต้อง
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะได้ไปลงในคลิปให้
เออ
เอฟ ซี มันก่อนอ่า
จ้าแม่น
เราคุยกับเจไปก่อน
เมื่อหนาเจ้าไปเจ้าไปแว่เอาดอกไม้เด้อ
อืม อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเอากระถางไอ้กระถางใส่รถให้มาดามกระถางใส่รถมาดาม
จ้าจ้า ถึงเมื่อก่อนถึงเมื่อหดสวน
มาดามมันจะมีอะไรจะเอากระถางใส่เพิ่น
ค่ะค่ะ
จ้า
มาดามกับเฮงเพ่นพัน
เอา
เออ
หนึ่ง ดีใจน้ำ เอฟ ซี มันถือเด้อ
อ่าเนาะปาดความฝันเจนะ
เดี๋ยวนี้บอกว่า
หน้าดำข้ามเครียดเห็นเบาๆเถ่าโอ้ย
อ่าได้ พี่น้อง เจแล้วบ่ค่อยได้ซื้อเพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่าอยู่นะบ่ค่อยได้ซื้อเพราะว่าเพิ่นก็ภาระหยังหลายนะครับ
บ่ค่อยได้ซื้อ ว่าใช่บอกปะ
เอาหาผู้ใดได้โชคได้หมานนะครับเนาะ
แม่หมูเฮา
มื้อนั้นแม่ได้เงิน
อืม
เบ้าเท่าไปเลี้ยงเฮา
ได้เงินใบยี่สิบมาแต่ที่นี่
เบ้าเท่า
เอา
ไป
ไปเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสรุปให้เดี๋ยวจะไปเอากระถางกระถางขึ้นรถให้มาดาม
จ้า จ้า
เอากระถางขึ้นรถไอ้มาดาม
เดี๋ยวไปสรุป
ได้ว่า
เจ๊กลับมาแล้วจ้า
จ้าบัดเดี๋ยวนี้
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอากระถางมาดามมาใส่ท้ายบ่
จ้าจ้า
นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอากระถางขึ้นให้
เตรียมสปินคืนมะพร้าวแล้วนานะ
ให้มาดามก่อน ใส่ท้ายรถน้ำมาดามเนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวมือหลังจะไปเปลี่ยนเอาต้นไม้
โอเคโอเคเอาไว้ให้สองต้น
อ่า นี่ครับมีกระถาง กระถางนี่ให้มาดามกับกระถางดำพี่น้องมีกระถางดำอีกเดียวให้มาดามครับผม เอาท่านผู้ชมเบิ่งลอตเตอรี่บ่าวเฒ่า <laughs> เก้าศูนย์ไปขึ้นรางวัลใส่เลยพี่น้องเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ นะครับเบิ่งแน่ เก้าหกเก้าหนึ่งข้างล่างจะเป็นเก้าศูนย์กับบอเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเอา นะครับ นี่ เก้าศูนย์ตรงๆ <laughs> หาขึ้นวังขึ้นรางวัลเอาพี่น้องบ่าวเฒ่าจะสรุปให้นะครับผมอสารคามนะครับมาทางพี่พี่น้อง นะครับอืมแจ้งบ่ นี่ครับอสารคามสามตัวแตกด้วยพี่น้องเด้อโอ้ ชุดสองตัวเพิ่นบ่ได้ตัดให้เก้าศูนย์เพิ่นตัดแต่ให้ตั้งหกแปดหกเก้า นะครับแล้วก็เจ็ดเก้า ศูนย์หกเก้านะครับสามตัว มาสามตัวตัวพี่น้องนะครับอาจารย์สั่งเก้าศูนย์ตรงๆ โอ้จะได้โทรศัพท์ไหมบ่เนาะอาจารย์นะครับอาจารย์มันมาโทรศัพท์ บดีนะครับเก้าศูนย์มาตรงๆนะครับ บ่าวเฒ่าฝันเห็นไหมครับผม นี่ครับ ความฝันบ่าวเฒ่าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์โอ้พี่น้อง <coughs> พ่อน พี่สาวบ่าวเฒ่านี่ครับเก้าศูนย์ตรงๆนะครับผมเจลอตเตอรี่ฝันว่างูตัดหนาพี่น้องปาด ซีตัวไทยรางวัลที่หนึ่งเป็น ห้าหกเก้าศูนย์นะครับ ถ้าตัดหกศูนย์กับเขาทั้งบนทั้งล่างบ่าวเฒ่าบริเขียนให้ซื้อที่พี่น้อง นะครับนี่แต่ตัดหกศูนย์ นะครับ เจลอตเตอรี่ปาดฝันแม่นคักพี่น้อง จากนครพนมนี่ครับเด่นเก่าร่องศูนย์มาทั้งเก่าทั้งศูนย์ศูนย์มาบนมาล่าง เก้าศูนย์มันก็ว่าถ้าผู้ใดมักจับ <coughs> จับใส่กันเอา นะครับ จากนครพนมเลขดังจากเมืองเลย นะมาเลขดังศูนย์เก้ามาเก้าศูนย์ท่านผู้ชมนะครับผมมาหาท่านมหาพี่น้องเห็นไหมครับมหาว่าจะบอกไปเด้อบ่าวเฒ่าแต่ว่ามือว่านบ่าวเฒ่าก็ไปหาเพิ่นถึงหม่องนะพี่น้องเนาะก็ได้ไปคุยกัน ได้ไปคุยกับเพิ่นแหละครับกับท่านมหาเห็นตัวแดงๆเลยสามเก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ตรงๆนะครับ ปูบุรีรัมย์นะครับให้โค้งสุดท้ายเลยเจ็ดเก้าศูนย์เน้นให้เก้าศูนย์ตรงๆบนนะครับโอ้เสียดายเป็นหกเก้าศูนย์ นะครับปูบุรีรัมย์ท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้ชุดล่างอย่างเดียวบ่าวเท่านะครับโอ้เด่นเก่ากับศูนย์ มาศูนย์อยู่ครับผมทางเป็นศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งมันออกหกศูนย์นะครับผม อ่า เอาท่านผู้ชม อันนี้ชุด ชุดบนล่างของบ่าวเฒ่านะครับเลขติดมานำกันนะครับผมบ่เข่าให้เจ็ดศูนย์ออกหกศูนย์ ให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งออกเก้าศูนย์อันนี้บ่เข่านะครับผมปู่ศรีสะเกษวิ่งบนเก้ากับศูนย์มานำกันท่านผู้ชมโอ้เก้ากับศูนย์มานำกัน ล่างนี่ปูมาเด่นโค้งสุดท้ายเจ็ดศูนย์ตัวเดียวออกหกศูนย์นะครับปู่ศรีสะเกษ นะครับผม คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับให้บนนะครับเด่นแปดกับศูนย์ นะครับให้ศูนย์เก้ามากเก้าศูนย์นะท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดบนนะครับ ศูนย์เก้ามาเก้าศูนย์ นะครับผม ล็อกบัวใหญ่นะครับล็อกล็อกบัวใหญ่เด่นเก้ากับศูนย์มานำกันนะครับจับคู่บ่เข้า นะครับถ้าจับคู่กับเก้าศูนย์นี่เพิ่นบ่ได้จับนะพี่น้องเนาะ ล็อกบัวใหญ่ คนสมุทรปราการนะครับเพิ่นให้ศูนย์เก้าสามถ้าตัดเพิ่นให้วิ่งบนเก้านะครับเก้าร่องสอง นี่ครับชุดสามตัวถ้าตัดก็มาของเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นเน้นให้แต่เก้าสามเพิ่นบ่ได้ตัดเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับมาตัววิ่ง นะครับปูดอกบัว เก้าเม็ดเดียวเพิ่นว่าบน นะครับจับให้เก้าหนึ่งพี่น้องน่าเสียดายนะครับมาเก้าศูนย์นะครับวิ่งก็ถือว่าแม่นเล็กเด่นแม่นอยู่ครับผม ปูเสรีนะครับผม บ่าวทวานะครับเลขปูนี่สองตัวมาตัวนะครับมาศูนย์นี่เลยครับ มาเก้าศูนย์กับหกศูนย์แต่วินชอบเจ็ดศูนย์ถันมาหกศูนย์นะครับท่านผู้ชม ครับผมอชมพู่ครับวิ่งบนเก้าเม็ดเดียวนะครับอชมพู่กับมาเก้าเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่บ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ไม่เข้า นะครับปูอุบลนะครับ วิ่งบนเก้าเม็ดเดียวนะครับมาตะเล็กวิ่งนะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม สาธุเด้อปูเด้อจังหวัดท่านผู้ชมขอพรน้ำปูให้ฝันคิวๆให้ฝันแม่นๆฝันเข่าตั้งแต่ที่แรกเนาะพี่น้องเนาะนี่ฝันมาปูนะครับยืนอยู่หน้าบ้านนะครับผมยืนอยู่หน้าบ้านกูศูนย์แห้งว่าสั่นเพิ่นว่ากูศูนย์แห้ง เนาะครับผม เบาเท่ากับว่าเก้าศูนย์ทนแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาดีใจกับผู้ถูกรางวัลนะพี่น้องเนาะผู้บ่ถูกรางวัลกะ งวดหน้า สู้กันไหมนะครับผมอ่าสู้กันไหมดีใจกับผู้ถูกรางวัลท่านผู้ชมนะครับฮ้อนพี่น้องนะครับผม เอาพอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ่ได้ว่าจะไปถามเจลอตเตอรี่จากนครพนมเพิ่นจะปล่อยหรือบอหรือจังได นะครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับผมบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ